ก่อนจะเหลี่ยม ขอให้มึงเนียนๆหน่อย เหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็มาอยู่กับผมนะครับโดนัทนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม King Piece เหมือนเดิมนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็ได้รหัสมารีวิวแล้วกับผล Spino นะครับผมเออ นี่ก็แบบก็ต้องขอบคุณจากน้องน้ำด้วยนะครับ ก็แบบเป็นเด็กน้องพี่เองอะครับผมอ่าก็แบบก็ต้องขอบคุณน้องมันด้วยนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวมาดูกับ ผลกันเลยนะครับ หน้าตาผลก็แบบ stat นะ เดี๋ยวให้ดู stat ก่อนนะครับ ก็ stat ที่ต้องอัพนะ ก็คือ สองพัน นะครับ ถึงจะใช้ได้หมดทุกผล โอเคไหม อ่า stat ที่น้องเขาอัพนะครับ ก็คือตัน สาม อัน อีกอันหนึ่งไม่ตัน คือ melee นะครับผม อ่า ก็แบบบางคนชอบถามว่าพี่ถ้าเลเวลตันอัพ stat ตันได้กี่อันอะไรประมาณนี้นะ ก็บอกไว้เลยนะครับ สาม อันเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวแบบ มาลองดูกับ skill กันเลยนะครับ ว่ามันจะอลังการหรือแรงกันขนาดไหนนะครับ มาอยู่กับ skill แรกนะครับ skill Z นะเป็นก็เป็นการแปลงร่างนะครับผม <laughs> ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาดูกับ skill ที่สองนะครับ skill X นะครับใช้ค่า Devil Fruit หนึ่งร้อยนะครับผม เป็น skill คำรามนะครับผมดู นี่ก็เปิดหาคีราชันนะทุกคนแต่ตีแรงมากเลยนะ เจ็ดพัน นะครับ ตีปกตินะ ถ้าอัพตันนะครับ อัพตันนะ เจ็ดพัน เจ็ดพัน โคตรแรงตีสามรอบ เดี๋ยวเราจะไปตีกับบอสดีกว่านะ อืม ปั๊บ นี่ไง บอสนี่ต้องตายอ่ะ ดูดิ ดูดิ เออ ทุกคนแบบตีแรงมาก นะครับเดี๋ยวลองมาดูกับ skill C นะครับผมใช้ค่า mastery ห้าร้อย เฮ้ย ค่า stat ห้าร้อย นะครับผม ลองมาดู แต่เราบอสไม่เกตก่อน มา มันคืออะไรอ่ะ เยสมันเป็นการพ่นนะ พ่นออร่า เฮ้ย มันแรงมากๆเลยนะทุกคน เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ มันกระโดดเก็บโปะไม่ได้ใช่ไหมกระโดดแค่ครั้งเดียว ลองมาดู skill นะครับ เห็นแบบ skill มันแรงมากๆลองอยู่แบบระยะดีกว่านะ เฮ้ยเย็ดเค คำรามโคตรเท่ว่ะทุกคน ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวลองมาดูกับ skill V นะครับผม มันคือ skill อะไร น่าจะเป็นการเตะปะเตะต่อย ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะหันตามเมาส์เนาะ ลองดูนะ ว่ามันจะหันตามเมาส์หรือเปล่า นี่นะคือหันตามเมาส์นะครับ เฮ้ย แรง แรงสัสๆเลยทุกคน ดูสาม skill ตายนะครับ แต่เลเวลตันนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่ง นะ เดี๋ยวไปตัวกับมอนข้างบนดีกว่านะครับ เพื่อแบบอาจจะทีเดียวตาย นะนะ ฮึบ เฮ้ย โอ้โหโหถือว่าแรง อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูกับ skill B นะครับ เป็นการ Beast Mode นะ เป็นการมีไฟฟ้านะ เฮ้ยทุกคน ตีเก้าพัน ตีเก้าพัน จากเจ็ดพัน เฮ้ย จากเจ็ดพันห้าหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเอ็ด นั่นแหละ แต่พอ Beast Mode มาปุ๊บ ตีเก้าพัน เก้าพันแปด เฮ้ย ถือว่าแรง skill ก็น่าจะแรงด้วยนะครับ ตายไปซะ เฮ้ยโคตรแรงนะครับทุกคน Beast Mode นี่แบบ โคตรแรง <laughs> โคตรแรงเลย เดี๋ยวขออีกสักรอบ Beast Mode สอง สาม สี่ ห้าที ห้าทีตาย ทุกคน มันก็เกินไปว่า Beast Mode อะ ห้าทีตายอะทุกคน มันคือว่ามันเกินไปนะ เออนะครับ ก็แบบใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ หกพัน sub นะครับ พี่ก็จะแจกโยรูนะครับ สามคนใน map Blox Fruits นะครับผม ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ